ด้วยกันมือกลางวันก็ต่างคนตา่างย้ายไปทํางานมือเย็นก็ค่ำคัหมือก็มา,ากินข้าวด้วยกันคือมันได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนประสบการณ์ได้พูดคุยกันก็คือเริ่มต้นจากว่าเป็นคนรักในธรรมชาติด้วยกันทั้งคู่และพี่เชนนีก็อยู่ในป่าอยู่แล้วนะคะอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติอยู่แล้วพี่ติ๊กก็เลยบุกป่าฝ่าดงเข้าไปแล,ล้วพรมลิขิตก็ทําให้ได้เจอกันใช่ครับด้วยความตัเงใจนะคะคนั่นถามพี่เชนเพิ่มเติมดีกว่าคะ่ะทำไมพี่เชนถึงไปคลุกคลีอยู่กับธรรมชาติและอยู่แต่ในธรรมชาตินานขนาดนี้ได้ข่าวว่า จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดไม่ใช่เพ,เพราะต้องมาร่วมงานกับพี่ติ๊กวันนี้เนี่ยพี่เชนไม่ออกมาจริงๆด้วยใช้เวลาสามวันเดินทางออกมาที่นี่อ๋อสวันในการเดินทางมาร่วมงานในวันนี้เลยอัฐิ่าทุกอย่างในสวนนะครับค่ะเดีวผมพูดก่อนว่าผมเจอคุณติ๊กครั้งแรกเนี่ยที่หนังกลางแปลงที่ไหนสักแห่งเที่ยวเบอร์ไหนแล้วผมได้มีโอกาสดูหนังเรื่องอัฐิปานกองเมืองสองสี่เกาเกาแดนใบเล่ดับคุณครับพี่ตอนนี้เป็นอัฐิปานคลองใจอยู่ครับจำประโยคเด่นได้ ครับเป็นเมียเราต้องดทนอ๋อครับใช้บ่อยครับอันนี้คร yeah> anyway> ับใช้ใ claro ช้ใช้บ่อยใช้อยู่ใช้อยู่ครับใช้อยู่ค่ะก็คือคือพี่เชนก็คือได้รู้จักพี่นิกก็คือจากผ่านผลงานนั้นใช่แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีมากที่ทีแรกผมก็ไม่ไม่ทราบว่าเขาเราใช้คำพูดว่าจริงขนาดนี้ก็นึกว่าเป็นแค่ผู้ชายหน้แต่ดีนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย อยู่ในป่าเราจะพูดกันอย่างนี้ก็ไม่ดีเท่าไหร่หรอกก็พอใช้ได้ก็ไม่รู้ว่าเขาคิดได้จริงขน,น,ดนาดไหนเหมือนอย่างเวลาที่เขาพูดว่าเขาเดินป่าวันหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่แค่วันเดียวนะคื<ข>อเขาต้องเดินขึ้นเขาลงห้วยเจอทากเจออะไรือเรา<ม>รู้สภาพนี้อ่ะพอเราดูเขาแล้วเรารู้ว่าหมอที่จริงเขาไม่ใช่คนแค่หน้าตาดีที่หน่อย ไม่ใช่แค่หน้าตาดีนิดหน่อยนะคะแต่ว่าจิตใจดีด้วยครับผมแต่ไม่ใช่คนที่ใส่ดีเหมือนหน้าตานะฮะแม่ดีสิคะรักษาสิ่งไว้ล้อมด้ขนาดนี้แล้วภารกิจหลักๆของพี่เชนนะคะคือทําอะไรยังไงบ้างคะก็คือภารกิจหลักจริงๆคือการเอาความรู้สึกของสัตว์ป่าออกมาบอกคนในเมืองผ่านผ่านเลนโดยผ่านภาพผ่านเลนแล้วก็เขียนนั่นคือภารกิจหลักคือภาพด้านหน้านี่ได้เกิดบางท่านได้พบเจอได้แอบไปดูกันมาบ้างแล้วเนี่ย พี่เชนได้ถ่ายกับถ้าเสืออย่างเงี้ยถ่ายกับเสือซึ่งเสือที่เห็นในภาพถ่ายไม่ใช่เสือในกรงในสวนสัตว์แต่คือเสือที่อยู่ในป่าพี่เชนไม่กลัวเสือตะคุบเอาหรอคะจริงๆผมก็โดนนะฮะมีรอยมีแผลเป็นคือเสือตะคุบเหรอคะลูกลูกเสือตัวเนี้ยเป็นเพราะว่าแม่แม่เขาเนี้ยสวนปอกพอทีเราสามารถติดตามวิทยุได้เราก็ทราบว่าเขามีลูกอยู่ก็เลยตามไปถ่ายก็เลยตามไปถ่ายได้ และสาหรับภาพถ่ายอย่างวันนี้ที่ทางพี่ติ๊กเองแล้วก็พี่เชนเองนํามาโชว์ในนิทรศการภาพเนี่ยค่ะแต่ละท่านเนี่ยเลือกเพราะเหตุผลอะไรหรือว่าแต่ละภาพมันสื่ออะไรยังไงได้บ้างะคะเอ่ออย่างลูก,ลกเสือเนี่ยฮะมันก็หมายถึงว่าอนาคตของสัลปะเอ่อที่มันควรจะมีแล้วก็เสือไม่ใช่สัตว์ร้ายอะไรแล้วมันก็จะต้องอยู่ได้เพราะว่ามีเหยื่อให้ล่าดังนั้น ก็คืออยากจะให้เข้าใจในความเป็นเสือใหม่ว่ามันไม่ใช่แค่สายโหราอันตรายค่ะแล้วพี่ติ๊กเลยคะก็สปอร์ตของผมเนี่ยครับผลงานที่ผ่านมาเนี่ยครับอย่างที่เอามาโชว์เนี่ยครับตอนแรกไม่แน่ใจหรอกครับว่าเขาให้เอามาโชว์ถ้าทราบว่าจะมาโชว์กับพี่เชนนะครับแต่ง้นรูปดีๆวันนี้ออกมาเมื่อกี้แอบหลับไม้พี่ติ๊กบอกน้องออยแอบสลับรูปกันไหมเพราะว่าพี่ไปใช้ชื่อเพราะว่าเห็นแล้วอยากจะสลับรูปกับพี่เชนมากเลยคือมันเป็นเรื่อง